<laughs> Give you a fright? Honestly, who comes to Wuhong Hill in the middle of the night?
โอเค มันมีของที่ผมอยากปั้นอยู่ เดี๋ยวมานั่งปั้นกันก่อนดีกว่า มันมีของที่น่าสนใจ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้ผมจะเกลือเหมือนวันก่อนๆหรือเปล่า มาดูในกระเป๋ากันดีกว่า มีอะไรน่าอัพบ้าง ถ้าผมจำไม่ผิดมันมีอยู่ อะไรดีอะ stat อีกอันหนึ่ง ถ้าเป็น HP ก็อาจจะเหมาะกับหูเถา หรือถ้าจะให้ดีก็ Energy Recharge ก็ได้นะ เอาไปใช้กับตัวอื่นก็ได้ จริงไหม ก็อยู่ที่ว่าเราจะได้อะไร ถ้าแม่งออกเป็น def นะ ถ้าแม่งออกเป็น def นะ มีเรื่องต้องคุยกันยาวบอกเลย โอเค มา ขอละ HP เปอร์เซ็นต์โอเค โอเค เหมาะกับหูเท่าอยู่ เหมาะกับหูเท่าอยู่ ดีที่เป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยแหละ ไหนเรามาดู cheat sheet ของเรากันดีกว่า cheat sheet ของเราอยู่ไหนเอ่ย cheat sheet ของเราบอกว่า HP เปอร์เซ็นต์ที่เราได้มานั้นเป็น HP เปอร์เซ็นต์ที่ ต่ำที่สุด และ cri rate ที่ ต่ำที่สุด แต่ cri damage ยังดีที่มันเกือบสูงไงมัน 7% มันโอเค ต่ำสุดคือเท่าไหร่ 5.4% ถือว่าไม่แย่ไม่แย่ และ Attack ล่ะ Attack แม่งก็ต่ำที่สุดด้วย อะไรวะเนี่ย ต่ำสุด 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 แล้วก็ยังดีที่อยู่ช่วงสูงๆหน่อย เปิดมาก็ไม่ค่อยสวยซะแล้วสิ แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ได้อยู่ได้อยู่ ต่อต่อต่อ ชิ้นแบบนี้มันต้องยัดแบบแรงๆไปเลยวะเนี่ย แรงๆไปเลยแล้วกันแรงๆไปเลย อ่ะ เผื่อติดคูณ2เราหวังอะไร เราหวังอะไร เราหวังเป็น cri damage กับ HP ใช่ไหมที่เราหวังอยู่ ถูกไหม ถ้าลง cri damage มากสุดได้ถึง 4 รอบใช่ไหม ตอนนี้ ก็จะเป็นอีก artifact หนึ่งที่น่าสนใจมากๆ อ่าฮะ เริ่มไม่ค่อยน่าสนใจ คือมันแย่มันไม่ได้แย่นะเว้ย แต่แบบ มันไป Attack อะแล้วมันไปต่ำมาก ต่ำมาก ขึ้นมา 4% ต่ำมาก 4% 4% แล้ว 4% โอ้โหเนี่ย อันนี้คือสิ่งที่ผมบอก คือการหา artifact ดีๆอาจจะไม่ได้ยากมาก แต่การที่อัพให้มันดีอ่ะ มันยากกว่า ยากกว่าเยอะมาก หนึ่งละ เอาไปใช้หูเถาก็ไม่ค่อย work แล้ว เพราะแม่งออกแต่ Attack มันขัดแย้งกันเกินไปอ่ะ เพราะว่าเราไม่ต้องการเปอร์เซ็นต์ Attack เราต้องการ Crit Damage หรือไม่ก็ HP เยอะๆ มันขัดแย้งกันเกินไป ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ โอเค ยังมีอีกชิ้นหนึ่งที่เดี๋ยวผมอยากจะเอาไปทดลองด้วย ก็คือชิ้นนี้ อันนี้คืออยากเอาไปทดลองเฉยๆนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอยากรู้ว่ามันจะมีผลเยอะไหม ถ้าเราเอาเป็น Attack Percent แทน ออฟหลักที่เป็น HP นะครับ แล้วก็เอาออฟรองเป็น HP Percent แทน อันนี้แค่อยากรู้เฉยๆ แต่ออฟรองที่เราจะได้มาอีกหนึ่งอันจะเป็นอะไร นั่นสิ คูณ5 HP แล้วไป crit damage น่าสนใจโอเค ไม่ค่อยชอบ HP หน่วยเท่าไหร่นะ เอาตรงๆมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่จริงๆ Elemental Mastery ข้างบนก็ไม่ค่อยดีหรอกอ๋อมันใช้ได้แหละ แต่มันก็ไม่ค่อย work แต่ crit damage มาก็โอเค แต่ที่เหลือล่ะ ที่เหลือจะเป็นยังไง crit damage ไหมโอเค อันนี้เริ่มไม่น่าสนใจแล้ว เริ่มไม่น่าสนใจแล้ว ถ้าตีบวกติด2รอบไป crit damage จริงๆ ก็ไม่น่าสนใจอยู่ดี ไม่เอาเลยครับ ไม่เอา ไม่ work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  ลองนี่ดีกว่า ลองดู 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 อย่าไปซีเรียส อย่าไปซีเรียส ไม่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 อย่าเพิ่งยัด อย่าเพิ่งยัด ลองดู stat ที่3มาถึง stat ที่4เพิ่งกลับมาดูอีก ตอนนี้กำลังหา artifact ชิ้นหนึ่งที่แบบดีมากๆให้กับหูเถาครับ ไม่รู้ว่าจะดีมากจริงหรือเปล่านะ แต่ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น เป็น ออก crit damage ได้ไหมเนี่ย ถ้าออก crit damage ได้จะโคตรดี เป็นอะไรนักหนากับ def เปอร์เซ็นต์เนี่ย ฮัลโหล คุณ แม่งไงหมดคำพูดอีก แม่ง อันนี้เราต้องการอะไร cri rate หรือ cri damage ก็ได้ใช่ไหม หมายถึง cri rate หรืออะไรวะ Energy Recharge ก็ได้อะมา มี def หน่วยแล้วน่ากลัวอยู่แหละเอาจริงๆนะ def หน่วยมันน่ากลัวมากเลยนะแต่ ก็คงไม่น่ากลัวเท่า def เปอร์เซ็นต์โอ้โหอะไรวะเนี่ย ไม่ สี่ครั้งติดมันใช่อ่ะ ขอร้องจากใจจริงแล้วนะ ขอร้องจากใจจริง ออกทีเถอะ cri damage เกิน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 ไปเกิน เกินไป จริงเกิน เชื่อผมดิมันเกินไปเกินไป มันใช่เหรอ ถามจริงมันใช่เหรอ มันใช่ นะ มันใช่จริงเหรอ artifact หาง่ายมากมั้งเนี่ยฮะ อย่างน้อยอันนี้มันมี cri damage cri rate อยู่แล้วแหละอย่างน้อยนะ ถามว่าอยากได้อะไร ขอเป็น Energy Recharge แล้วกัน ถ้ามันออกอีกนะ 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 ต้องมีเรื่องกันแล้วแหละจริงๆต้องมีเรื่องกันแล้ว ต้องมีเรื่องกันแล้วแหละจริงๆนะต้องมีแล้วแหละ แม่งเฮ้ย เอาอะเอาจริงอะ def เหรออีกแล้วเหรอ โอเคก่อนหน้านี้เป็น def ด้วยเอ้ย def เปอร์เซ็นต์แหละอันนี้มันแย่กว่า def เปอร์เซ็นต์อีกนะ def ด้วย <sighs> ทั้งแม่งแหละไม่สนใจแม่งแหละ อุ้ย โอเคนะโอเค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  ยาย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 เนี่ยแหละที่ผมเกลียด artifact ที่มี def มากเลยแม่งเลย ได้อีก2รอบ2รอบก็ไม่คุ้มอยู่ดีป่ะวะ มา stat ที่4อันนี้สวยมากนะ อันนี้สวยมากนะ เอาตรงไม่อยากให้ออก def เลยนะ ตรงๆนะจากใจนะ ถ้ามีโฮโยฟังอยู่นะ ขอร้องล่ะ นะ ขอร้องจากใจ จากใจ จากใจ รู้จักคำว่าจากใจไหมเนี่ย <laughs> อะไรครับเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก stat ที่สี่แม่งออก def 6 ถึง 7รอบติดแล้ว มันมีเอ้ย7รอบดิ เพราะมีอันหนึงที่ผมไปตีบกด้วยใช่ปะ นี่ไง เกินไป เกิน มีอะไรบ้าง มี elemental มี attack percent มีคีเลคี damage มี attack หน่วย มี energy recharge แม่งออก def เกิน ถ้าจะให้ดีควรเป็น cri rate ใช่ ถ้าจะให้ดี ถ้าจะให้ดีนะถ้าจะให้ดีถ้าจะให้ ถ้าจะให้ ยอม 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 ยอมแล้ว8 ครั้งติดแล้วเนี่ยเดียบเนี่ย ยอม ผมว่ามันไม่ได้ช่วยละ ยอม ยอม ตัวของผม <sighs> พอกันที พอกันที ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับวันนี้นะครับ ก็ ยังไงก็ช่วยฝากกดไลค์กันให้ด้วยนะครับสำหรับ live stream ในครั้งนี้นะก็ นั่นแหละ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหละ ไม่ไหวแล้ว